อ่อนเพลียเหนื่อยง่ายความ ตัวบวมคันตามตัวผิวแห้งซีดถ้าใครมีอาการแบบพี่อยากให้ฟังพี่สักนิดนึงค่ะเมื่อก่อนพี่ไม่รู้เลยว่าคอเลสเตอรอล300 ความมันจะทำให้ค่าไตเราลดตอนนั้นค่าไตเหลือแค่90นะคะหมอบอกว่าเป็นไตระยะที่2เลยค่ะอาการที่เจอนะคะจะฉี่บ่อยเวลากลางคืนเพลียทั้งวันตัวบวมหายใจไม่อิ่มเหนื่อยง่ายแล้วก็ไม่ค่อยมีแรงทำงานค่ะตอนนั้นกลัวมากกลัวว่าจะต้องฟอกไตจริงๆพี่เลยเริ่มที่จะหาตัวช่วยค่ะไม่ใช่แค่ปลอดภัยแต่ต้องเห็นผลได้จริงด้วยตัวนี้เลยค่ะเบต้าไลฟ์แต่ก่อนพี่จะทานนะคะพี่ต้องตรวจสอบก่อนว่าปลอดภัยไหมมีการรับรองจากสถาบันที่น่าเชื่อถือหรือเปล่าซึ่งเบต้าไลฟ์ตัวนี้นะคะได้รับการรับรองจากววและได้รับรางวัลจากอเมริกาและสวิตเซอร์แลนด์ไม่ใช่แค่อาหารเสริมมั่วๆที่ใครจะทำได้หลังจากได้ลองทานไปประมาณ1เดือนนะคะอาการฉี่บ่อยตัวบวมก็จะหายหมดเลยความที่เคยแกว่งก็นิ่งขึ้นไตเริ่มทำงานดีขึ้นสำหรับพี่นะคะถ้าจะเลือกอาหารเสริมต้องดู2อย่าง1เลยปลอดภัยหรือเปล่า2คือช่วยเราได้จริงๆหรือเปล่าพี่ลองแล้วเห็นผลพี่เลยกล้าพูดเลยค่ะว่าเจเน็ตเขียวเลือกเบต้าไลฟ์สำหรับใครที่สนใจเบต้าไลฟ์นะคะหรืออยากซื้อให้กับคนที่เรารักสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลและคอยให้คำปรึกษาฟรีตลอดการทานของคุณค่ะ
ถ้าใครนะคะมีข้อสงสัยสามารถทักข้อความมาพูดคุยกันก่อนได้ หรือกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะคะ